คุณเคยเชื่อไหมว่าบางความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านธรรมดาอาจอันตรายยิ่งกว่าฝันร้าย คืนนี้เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ดูไม่ได้เป็นแค่ความสยองแต่เป็นคำเตือนจากเหตุการณ์จริง ที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณกล้าพอจงดูให้จบเพราะตอนจบจะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ เสียงแม่ฉันดังมาจากข้า ถามกลุ่มคนงานว่าเกสเฮอยู่ไห เหมือนคำนี้ยิ่งตอกย้ำทุกอย่างในหัวฉัน ฉันเดินเข้าหาเธอทีละก้าว หัวใจเต้นจนเหมือนจะกระโดดออกมา ฉันถามตรงๆ เธอใช่ไหมที่เอาเงินฉันไปเปลี่ยนทุกอย่าง พี่สะใภ้หัวเราะในลำคอ เสียงต่ำ เย้ สั้น แต่พอจะทำให้สันหลังฉันหัก ก็ใช่สิ เธอตอบเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันแค่จัดระเบียบใหม่นิดหน่ะ ครอบครัวนี้คงควรรู้บ้างว่าใครสำคัญกว่าใคร คำว่าสำคัญกว่าใคร ดังสะท้อนซ้ำไปมา เหมือนห้องทั้งห้องขยายออก แล้วบีบฉันกลับเข้ามาในมุมแคบ ฉันกำมือจนเล็บจิกหนัง รู้สึกเจ็บแปลก แต่เจ็บนั้นยังสู้ความแสบที่ไหลขึ้นในอกไม่ได้ พนักงานเคาน์เตอร์ชะงัก คงเห็นสีหน้าฉันเปลี่ยน เขาถามเสียงเบา ต้องการยกเอนไหมครับ ก่อนฉันจะตอบ พี่สะใภ้ยื่นมือมาขวาง นิ้วเรียวยาวของเธอตัดผ่านขอบสายตา ท่าทางเหมือนจะย้ำอำนา ไม่ต้องข้าเราจะไปตามนี้ น้ำเสียงมั่นสระไอไม้ม้วน เหมือนเธอเป็นคนควบคุมทุกอย่าง ฉันหันขวับ เอาสิในเมื่อเธอเขียนบทไว้แล้วก็อยากรู้เหมือนกับว่าตอนต่อจะเป็นยังไง พี่สะใภ้ยิ้ม ยิ้มที่กว้างขึ้น แต่ยิ่งกว้างก็ยิ่งดูอันตราย เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกม เธอเอียงหน้าเล็กน้อย พูดช้า ชัด เหมือนตั้งใจให้คำแต่ละคำทิ่มเข้าหูฉันทีละนิด จริงๆ และฉันไม่ได้เปลี่ยนแค่ตั๋วกับโรงแรมนะ ฉันนิ่ง ขาเหมือนถูกตรึง เสียงผู้คนรอบข้างเบาลง เหมือนโลกจางไปเหลือแค่เธอและฉัน เธอมองลึกเข้ามา ราวกับกำลังจะเปิดความลับอีกข้อ ความลับที่ฉันไม่แน่ใจว่าอยากฟังหรือไม่ ฉันยังเปลี่ยนบางอย่างที่เธอคิดว่าเธอควบคุมได้ ฉันขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ลมหายใจสั้น อกแน่น พี่สะใภ้ยื่นหน้าเข้ามาสระไอไม้ม้วนกว่าเดิม ลมหายใจอุ่นปะทะแก้มฉัน ขนลุกยกทั้งแผ่นหลัง ตั๋ว เธอหยุด มุมปากหยักขึ้นเล็กน้อย แค่ส่วนน้อยเอง หัวใจฉันร่วงลงเหมือนก้อนหินตกเหว สมองว่าง แต่หูยังจับเสียงเธอได้ ที่พัก เธอพูดต่อ ก็แค่เพื่อให้เธอรู้ว่าถ้าไม่มีฉันทุกคนในบ้านนี้จะเหยียบเธอแค่ไห ฉันกัดฟันแน่น ลมหายใจร้อนเผา แต่ก่อนฉันจะตอบ เธอยกมือขึ้น แต่หัวไหล่ฉันเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้ฉันสะดุด แต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้ เสียงเธอลดลงจนแทบเป็นกระซิบ คือฉันเปลี่ยนรายชื่อบางอย่างในเอกสารท่องเที่ยวด้วย ฉันชะงัก อกเหมือนโดนบีบแรงจนหายใจสระไม้มาลาย รายชื่ออะไร ฉัน ฉันเดินลงจากรถแท็กซี่หน้าอาสนามบิน ลมเย็บปะทะหน้า หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่น ครอบครัวยืนรออยู่ พี่สะใภ้ส่งยิ้มบางๆ เหมือนปีอะไรไว้ในใจ ฉันยี่ตั๋วเครื่องบินให้พนัก แต่เขาชัก คิ้วขมวอ มองฉันอีกครั้ง ตั๋วสระไอไม้ม้วนไม่ใช่ไฟชั้นบิซินะครับ เสียงเขาเย้จนขนุก ฉันหันไปมองพี่สะใภ้เธอทำหน้าใสซื่อ ไหล่กระตุกเบาๆ กระเป๋าเดินทางหลั่นลงที่พื้น เสียงกระแทดังลั่นจนทุกคนหัดมอง ฉันรีบเปิดอีเมลยี่ หน้าจอเรอสว่าง ตัวอักษร ไฟถูกเปลี่ยนเป็นชั้นประหะ ในอกเหมือนไฟลุก ความเชื่อที่เคยมีก็แตกไปเสี่ยง แต่ช็อกที่สุดยังรออยู่อีก เมื่อฉันเปิดไฟจองที่พัน รูปโรงแรมห้าดาวหายสระไม้มาลาย เหลือพีเกสเฮาเกตหลังหนึ่ง สีลอก ป้าย เอ อี เอ็น หน้าต่างแตกเป็นรัก ลมหายใจฉันติดขัด เสียงหัวเราะแผ่วๆของพี่สะใภ้ดังมาจากข้า เหมือนเธอกำลังรอให้ฉันรู้ความจริงที่ยังไม่ถัก ฉันหันไปสบตาเธอ แววตานั้นเย็นเหมือนราตรีไร้แส และก่อนฉันจะทันพูดอะไร เธอเอียงหน้าเข้ามาสระไอไม้ม้วน กระซิบเบาๆเหมือนเข็มทิ่มหัก จริงๆและฉันยังเปลี่ยนอีกอย่าง เธอยังไม่รู้อัศราไม้มาลายเลย หัวใจฉันกระตุกแรงจนเหมือนจะฉีกอก เสียงประกาศสนามบินดังกลบทุกอย่าง แต่คำของเธอยังคงดังก้องในหัว เหมือนเงาใครบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ฉันกลืนน้ำลายแห รสขมแล่นขึ้นมาถึงปลายลิ้น อากาศรอบตัวเหมือนหนาแน่ขึ้นทุกวินา พี่สะใภ้ยืดตัวตรง ยิ้มแปลกๆ ยิ้มที่ไม่ใช่ของคนดีใจไปเที่ยว แต่เหมือนคนกำลังดูละครสนุกมยมกอยู่ต่อหน้า เธอเดินนำไป ส้นรองเท้ากระแทกพื้น ก๊อกก๊อก เสียงชัดเจนกว่าปกติ เหมือนตั้งใจให้ฉันได้ยิ ฉันรีบตาม ขาเหมือนหนักขึ้น แต่ใจกลับยิ่งร้อน ความสงสารพันกันยุ่งในหัว เราเดินไปถึงเคาน์เตอร์เช็คอีก พนักงานยื่นใบเสร็จให้ฉัน มือสั่นตอนรับ ตัวอักเบลอเล็กน้อย แต่ฉันยังเห็นชัดประโยคหนึ่ง แพ็กเกจครอบครัวผู้สนับสนุนคนหลักคุณ ชื่อฉัน พร้อมยอดเงินที่มากเกินกว่าที่คอวอ ฉันเผลอหายใจสั้น ช่องท้องเกร็งแน่ ฝ่ามือเย็ด ฉันเลื่อนนิ้วลง มีหมายเหตุน้อยด้านล่าง ตัวเล็กแทบอ่านไม่เห็น มีผู้ขอแก้ไขการจองเมื่อวานโดยระบุว่าเป็นผู้ออเงินรายใหม่ ฉันเหลือบมองพี่สะใภ้ทันที เธอกำลังมองกลับมา รอยยิ้มบางเฉีย สายตาที่บอกชัดว่าเธอรอโมเมนต์นี้มาตลอด ฉันพึมพำเบาๆ ทำอัสระไม้มาลายลงไป เธอก้าวเข้ามาสระไอไม้ม้วน กลิ่นน้ำหอมแรงเยเฉียบ แต่จมูกเหมือนเข็มเล็บไมยมก ก็แค่ปรับให้เหมาะกับคนที่ควรได้ประสระโอจริง ฮ่าฮะ เสียงเธอค่อย แต่หนัก เหมือนก้อนหินหล่นกลางอกฉัน ฉันพยายามสูดลมหายใจลึก แต่ลมหยุดครึ่งทาง เท้าเย้ ปลายมือชาปลิบๆ แม่ยืนมองกระดาษในมือ ใบหน้าดูสับสอ เหมือนเธอก็เพิ่งเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเห็น น้องชายฉันขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนรับรู้บางอย่างเร็วกว่าฉัน แต่สิ่งที่ทำให้สันหลังฉันเยว่า คือสายตาของพ่อ พ่อกำลังจ้องรายชื่อผู้ติดต่อปลายทางที่พี่สะใภ้แอบใส่งาไว้ในอีเมล ตัวอักบิดเบี้ย ชื่อคนแปล หมายเลขไม่คุก พ่อเงยหน้าขึ้น สายตาแข็ง นิ่ง เหมือนกำลังกลืนคำถามหลายร้อยคำ ฉันใจหายว่าบ ฝ่าเท้าชา ไหล่หนักจนเหมือนมีใครบีบไว้ ฉันรีบเดินเข้าไป คว้าเอกสารจากมือพ่อ ตัวหนังสือจางๆหายบางส่วน แต่ยังอ่านได้ รายชื่อปลายทางผู้รับผิดชอบกลุ่มพิเศษ ผู้มารับจากประตูห้า ผู้นำทาเข้าที่พันสำรอง ไม่มีชื่อไกด์ ไม่มีชื่อบริษัท ไม่มีอะไรที่ดูปลอดภัยฉันหันขวับไปหาพี่สะใภ้ลมหายใจร้อนเผาเสียงในคอขาดหัว เธอจะพาเราไปไหพี่สะใภ้ยืนกอดอก ยิ้ม นิ่ง เหมือนรอคำนี้มาตลอด เธอก้าวเข้ามา ยืนใกล้จนฉันได้กลิ่นน้ำหอมแรงจากกลิ่นที่ตอนนี้เหมือนจะกัดจมูกมากกว่าหอม ก็ไปที่ที่ควรไปไง เธอพูดช้าๆ ลากเสียง ทุกคำเหมือนเข็มเจาะเข้าจิตใจ ฉันกัดฟัน มือสั่น ที่ควรหมายความว่าอะไร เธอขยับหน้าเข้ามาสระไอไม้ม้วนริมฝีปากเกือบแตะแก้มฉัน เสียงกระซิบเบาจนเหมือนหลุดจากเงา ที่ที่ไม่มีใครกล้าขัดฉันอีกไง ฉันขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรง เลือดวิ่งขึ้นหน้า น้องชายฉันจับชายเสื้อฉันเบาๆ เหมือนเด็กที่กลัวความมืด ฉันรู้สึกถึงความสั่นของมือเลยนั้น แม่เดินเข้ามา สีหน้าสี เธอถามพี่สะใภ้เสียงสั่น หนูแก้ไขการจองทำไมทำไมต้องทำแบบนี้ แต่พี่สะใภ้ไม่แม้แต่หันไปมอง เธอจ้องฉันคนเดียวนี้ จ้องแรง เหมือนอยากให้ฉันรับรู้ว่าเป้าหมายของเธอคือสระไอไม้ม้วน เธอคิดว่าครอบครัวนี้รักเธอเหรอ เสียงเธอเย็น เหมือนน้ำแข็งแตกบนพื้นซีเมนต์ ฉันกำมือแน่น เลือดอุ่นๆซึมตรงรอยเล็บ แต่ความเจ็บไม่ช่วยอะไรเลย พี่สะใภ้พูดต่อ เสียงต่ำลง เหมือนบีบออกมาจากรอยยิ้มที่น่ากลัวขึ้นทุกที ลองมองดีๆสิ เธอกระตุกคางให้ฉันหันไป มีใครยืนข้างเธอจริงๆบ้า ฉันหายใจติดขัด หันไปมองครอบครัว แม่ยืนนิ่ง พ่อขมวดคิ้ว น้องมองฉันด้วยสายตากลาง และตอนนั้นเอง ฉันสังเกตเห็นกระเป๋าเดินทางใบเล็กของพี่สะใภ้วางเปิดไว้ด้านหลังเธอ ด้านใน มีเอกสารอีกชุด สัญลักษณ์บริษัทบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น แผนที่เส้นทางที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว หมายเหตุด้วยลายมือเธอ ส่งต่อจัดการถึงปลายทางคำว่าจัดการทำให้เลือดฉันเหมือนหยุดไหล ฉันค่อยๆถอยหลัง เท้ากระทบพื้นเยะ เสียงดังเพียงพอให้พี่สะใภ้ยิ้มอีก เธอก้าวเข้ามาสระไอไม้ม้วน เงาของเธอทาบบนพื้น ยาว บิดเบี้ย เหมือนฉีกออกจากตัวจริง ฉันบอกแล้วไง เธอพูดเบาๆ เสียงสั่นนิดๆ เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ลมหายใจ ตั๋วกับโรงแรมมันแค่เริ่มต้น ฉันสูดลมหายใจลึก แต่ลมเข้าได้นิดเดียว หน้าอกเหมือนถูกบีบ ฉันกำลังจะหันไปหาเจ้าหน้าที่ กำลังจะบอกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ แต่ก่อนฉันจะได้ก้าว พี่สะใภ้กระซิบต่อ ช้า คม เหมือนใบมีดเฉือนผิว และที่เธอเห็นในกระเป๋า ยังไม่ใช่ชุดจริงด้วยซ้ำ โลกเหมือนหยุด เสียงผู้โดยสาร เสียงล้อกระเป๋า เสียงประกาศสนามบิน ทั้งหมดจางหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจฉันเต้นรัวในหู และในวินาทีนั้น เธอค่อยๆหันหน้าไปทางครอบครัว ยิ้มหวาน หวานจนผิดปกติ หวานจนทำให้ท้องฉันบิดเกร็ด เธอเรียกชื่อของน้องชายฉัน เสียงอ่อนโยนเกินเหตุ น้องเงยหน้า ก้าวตามเธอไปโดยไม่รู้ตัว ฉันรีบคว้าแขนน้องไว้ มือฉันสั่น น้ำเสียงแทบหลุดจากคอ อย่าไป แต่ก่อนฉันจะพูดจบ พี่สะใภ้ก็หันกลับมา ยิ้มเล็กๆ ที่ทำให้เลือดฉันเยว่า ช้าไปแล้ว ฉันดึงมือน้องไว้แน่น จนรู้สึกถึงชีพจรและเต้นทีๆใต้ผิว หัวใจฉันเต้นแรงยิ่งกว่า พี่สะใภ้มองมือเราที่เกี่ยวกันอยู่ แววตาเธอเปลี่ยน จากเย็ก เป็นคม เหมือนกระจกแตกเป็นเสียและมยมก เธอก้าวกลับเข้ามาทีละก้าว ส้นรองเท้ากดพื้นดัง กึกกึก เสียงนั้นเหมือนจะดังเฉพาะในหัวฉัน ปล่อยมือซะ เธอพูดเบาๆ แต่หนักจนเหมือนมีแรงผลักออกมาจากคำ ฉันส่ายหน้า ไม่รู้ว่าความกลัวทำให้ขาสั่น หรือความโกรธที่ค่อยๆล้นขึ้นมา แม่รีบเดินมาหา น้ำเสียงสั่น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมต้องเสียงดังกันขนาดนี้ พ่อขยับเข้ามาประคองแม่ สายตาพ่อเฉียบ จับทุกกิริยาของพี่สะใภ้เหมือนกำลังอ่านลายมืด แต่พี่สะใภ้ทำเพียงยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มที่เหมือนมีอวสานบางอย่างซ่อนอยู่ แค่เรื่องเข้าใจผิดนิดนะคะ เธอหันไปบอกแม่อย่างนุ่มนวล เธอ เธอปลายตามมาทางฉัน ตื่นตกใจเกินเหตุไปหน่อย ฉันแทบขำ ขำทั้งที่ในอกกำลังไหม้ พี่สะใภ้ก้มลง หยิบกระเป๋าเดินทางของตัวเองขึ้นมา เสียงรูดซิปดัง แครก มันเหมือนเสียงเปิดประตูไปสู่บางอย่างที่ไม่ควรเปิด เธอหยิบเอกสารชุดหนึ่งออกมา กระดาษหนา ขอบด้านล่างมีตราประทับแปลกๆ ไม่ใช่บริษัทท่องเที่ยว ไม่ใช่หน่วยงานที่ฉันรู้จัก เธอสบตาฉัน แล้วจงใจเปิดหน้ากระดาษให้พ่อแม่เห็น ในนั้นมีตารางกำหนดการ เส้นทาง เวลา คำว่า รับตัว เขียนด้วยปากกาแดง แม่เอามือปิดปาก เสียงลมหายใจเธอสะดุด พ่อชะงักจนไหล่ตก นี่มันอัศราไม้มาลาย พ่อถามเสียงต่ำ พี่สะใภ้ยักไหล่ เหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ ก็แค่ชื่อสถานที่ใหม่ ข้าเขาจัดให้เพราะฉันอัปเกรดแผนใหม่นี้ ฉันแค่นหัวเราะ เสียงออกมาเบา แต่สั่น เหมือนเสียงกระจกแตกอยู่ในอก อัปเกรดจากโรงแรมห้าดาวเป็นเกสเฮส แล้วนี่อะไรการรับตัว นี่มันหมายความว่าอะไร เธอเดินเข้ามาหาฉัน แววตาแปลก ไม่ใช่บ้า ไม่ใช่โกรธ แต่เหมือนคนที่มั่นใจว่าตัวเองชนะทุกจุด เธอกระซิบ เสียงนุ่มจนเหมือนจะลูบหลังฉัน แต่เนื้อหากลับเย็ดจนหลังฉันชา ก็รับตัวคนที่เขาต้องการไง ฉันขนลุกทันที คำสั้นๆนั้นเหมือนมีเงามืดคลุมร่าง ฉันบีบมือน้องแน่นขึ้น น้องหายใจถี่ เสียงลมหายใจสั่นจนฉันรู้สึกได้ผ่านมือ พี่สะใภ้หันไปหยิบมือถือ เลื่อนหน้าจอช้าๆ เหมือนกำลังโชว์ภาพที่เธอเก็บไว้นานแล้ว เธอยื่นมือถือให้ฉัน บนจอมีอีเมลภาษาแปล หัวข้อคือ ยืนยันการรับตัวครอบครัวจำนวนสี่คน เลือดฉันเยะ มืออ่อนแรงจนอยากปล่อยทุกอย่างลงพื้น พ่อก้าวเข้ามา แย่งมือถือไปดู หน้าเขาซีทันที แม่ยืนตัวแข็ง ดวงตาไหว เหมือนกำลังจับต้นชนปลายอะไรไม่ได้เลย พี่สะใภ้ยืนนิ่ง ยิ้มจางๆ เหมือนชมผลงานของตัวเอง ฉันกัดฟันจนได้ยินเสียงดังกรอบในคอ นี่มันอัศรไม้มาลายกันแน่เธอเล่นอัศรไม้มาลายอยู่ พี่สะใภ้ยกคิ้ว ใบหน้าดูสงบ แต่ดวงตาซ่อนประกายแหลมคม จริงๆพวกเธอควรถามตัวเองมากกว่าว่า ใครเป็นคนส่งรายชื่อของครอบครัวนี้ไปตั้งแต่แรก คำนี้เหมือนมีใครดึงโลกออกจากใต้เท้า ฉันก้าวถอย หัวหมุน ลมหายใจหนักจนหูอื้อ พ่อกับแม่หันมามองฉัน พร้อมๆกัน แววตานั้นทำให้หัวใจฉันจมหาย มันคือแววตาที่สงสาร เธอหมายความว่าอะไร ฉันถามเสียงแผ่ว เหมือนเสียงของคนที่แทบยืนไม่ไหว พี่สะใภ้ยิ้ม ยิ้มที่กว้างขึ้น จนข้างแก้มยกสูง แต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยเงาดำ ก็หมายความว่า เธอพูดช้า ลากเสียง ยิ่งช้าก็ยิ่งทำให้ตัวฉันชา รายชื่อต้นเรื่อง มันออกจากบ้านพวกเธอเอง ฉันชะงัก โลกหยุด เสียงทุกอย่างเงียบ เหมือนมีผ้าหนาๆมาปิดหู แม่เอามือทาบอก พ่อขมวดคิ้วแน่น น้องหลบอยู่ข้างหลังฉัน สั่นจนฉันรู้สึกได้ และก่อนที่ฉันจะได้ถาม พี่สะใภ้ก็พูดต่อ ด้วยใบหน้าที่เหมือนคนกำลังเฉลยเฉลิมฉลองชัยชนะ ชื่อคนที่ส่งเอกสารให้บริษัทนั้น เธอหยุด มองตาฉัน ลึก คม เหมือนกำลังเจาะเข้ามาข้างใน ใช่ชื่อของสระไอไม้ม้วน รู้ไหม ฉันอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา เหมือนลมในที่นี้หายไปหมด พี่สะใภ้ยิ้ม ก้มหน้าเล็กน้อยแล้วเอ่ยชื่อนั้นออกมาช้าๆ ชื่อที่ทำให้หัวใจฉันหล่นวูบ เหมือนถูกเบรกลืนทั้งราก เป็นชื่อ